เสียงกลิ่งสั่นรัวดังก้อง อะไรกันโว้ย ใครมาปลุกกูตั้งแต่ไก่โฮ เสียงตะโกนออกมาจากในห้อง บอกความไม่พอใจที่ถูกรบกวน ลูกเองค่ะอาองค์ เสียงตอบ ทำไม มีอะไรล่ะ พ่อกำลังหลับสบาย เสียงลดความเกลี้ยกล่อมลงไป พร้อมกับเสียงเดินตรงมา อึดใจเดียว ประตูก็เปิดออก ขยี้ให้ตาชินกับความสว่าง ถามว่า มีอะไร ไอ้ชาติกับอ้อยทิพย์หายไปแล้ว ฮะ ว่าไงนะ ไอ้ชาติกับนางอ้อยทิพย์หายไป หลองลั่น หายงัวเงียตาเบิกโพลง ค่ะ หายไปทั้งคู่ มันหายไปได้ยังไง บอกเร็วๆสิ อาองค์ เล่าเรื่องราวที่เธอทราบจากคนงานให้บิดาฟังโดยละเอียด ตบท้ายด้วยคำพูดว่า พวกนั้นถูกมัดมือมัดเท้าปิดปาก อีกคนถูกลัดคอจนสลบ กว่าจะฝืนมันหายตัวไปแล้ว ค้นหาจนทั่วไปพบไอ้ตอนกับไอ้เชนถูกมัดมือมัดเท้ามัดปาก ดิ้นทุรนทุรายเพราะถูกมดแดงไฟกัด ไอ้ตอนกับไอ้เชนบอกว่า ไอ้ปิงกับไอ้น่านตามมาช่วย แต่มันบอกว่าพบเพียงสามคน ส่วนอ้อยทิพย์ไม่เห็น พ่อเหลียงธงชัยถึงกระอึ้ง ฟันขบกันจนแก้มเป็นสันนูน เป็นนาน จึงถามเสียงดุดันว่า มันเอาอะไรไขกุญแจ ก็กุญแจที่ยามก็มีนี่ขา ไอ้ปิงกับไอ้น่านผ่านมาได้ยังไง ไม่มีใครให้ความแจ่มแจ้งได้ ทุกคนถูกลัดคอสลบ แล้วถูกมัดตราสัง มีไอ้ตอนกับไอ้เชนเท่านั้นที่บอกว่าได้ประจันหน้ากับสามคนนั่น พ่อเหลียงธงชัย พ่นผลุสวาทออกมาว่า และยำ คนทั้งขโยงปล่อยให้คนสองคนเข้ามาเหยียบจมูกได้ ชักสงสัยเสียแล้ว สงสัยว่าไอ้คนในนี้จะเป็นสายหรือแนะให้ไอ้สองตัวนั้นมา พอจะรู้ไหมว่าใครสนิทชิดชอบกับนางอ้อยทิพย์ เท่าที่เห็นก็มีไอ้บางบ้านบุรีค่ะพ่อ ก็ไอ้บางมันเจ็บ ลูกน้องมันก็มีนี่ค่ะ งั้นก็ไม่มีใครหรอก หนังอ้อยทิพย์ทีเดียว กำลังนึกเวทนามันอยู่ คิดว่าเช้านี้จะปล่อยตัวแท้ๆ กลับมาเอาใจออกอ่างสมคบศัตรู อีลูกคนนี้เห็นจะเอาไหวไม่ได้ อาองค์ กลับไปเรียกประชุมพวกคนงานทั้งหมด ไอ้บางด้วย อีกสักครู่พ่อจะไป พ่อเหลียงธงชัย หมุนตัวกลับเข้าห้อง อาองค์ หมุนตัวกลับเดินลงไปยังชั้นล่าง พอเหลียวผลหัวบันได ก็พบอ้อมใจกลากออกมาขวางหน้า คุณพ่อว่าไงมั่ง เหมือนหนามเดือด พี่อ้อยทิพย์ไม่น่าตามเขาไปด้วยเลย อาองค์กระแทกเสียงว่า คนสิ้นคิด ก็รู้ทั้งรู้ว่านายชาตินะพัวพันกับนางเดือนฉาย ถึงก็มีเรื่องกับไอ้ยม ก็ไม่วายหลงลมมัน เสือกตามมันไปให้มันขยี้เล่น คำพูดของพี่สาว ทำให้อ้อมใจหน้าซีด เผลอยกมือขึ้นลูบแก้มและริมฝีปาก แต่ความมืดที่ปกคลุมบริเวณนั้น ทำให้อาองค์ไม่อาจสังเกตเห็นได้ ประกอบกับจะรีบไปสั่งการตามคำสั่งของบิดา จึงเดินนำหน้าน้องสาวเกือบจะเป็นวิ่ง อ้อยทิพย์ทำอย่างนี้เราจะเดือดร้อนอีก อาองค์พูดต่อ เดือดร้อนยังไง อ้อมใจถามอย่างใจลอย มันวุ่นวายไปหมดละ ไหนจะเรื่องงานไหนจะเรื่องตามหาตัวนางเด็กแสนดื้ออวดดีนัก ไอ้ชาติและไอ้พวกสี่แควก็ถูกพลิกแผ่นดินตามหา พ่อไม่ยอมให้ถูกลูบคมเล่นง่ายๆหรอก คอยดูสิ เดือดร้อนกันหมด โดยเฉพาะเราสองคนต้องเป็นหัวเรือใหญ่ตามเคย หัวเรือใหญ่ อ้อมใจพูดเหมือนสติลอย กล่าวนี้อาองค์ ชักรู้สึก ว่าน้องสาวดูเหมือนจะไม่ค่อยได้สนใจกับคำพูดของตนเท่าใดนัก สำเนียงพูดเหมือนคนละเมอ หรืองัวเงียเพิ่งจะตื่นนอน จึงถามด้วยความสงสัยว่า อ้อมใจเป็นอะไร ดูใจลอยยังไงชอบกล เปล่านี่คะ อ้อมใจได้สติ พูดเสียงเร็วปลือ เปล่าอะไรกัน ที่พูดอะไรดูเธองงๆไม่ค่อยจะรู้เอาเสียเลย งึมงึมงำงำ ไม่ค่อยจะเต็มปากเต็มคำเอาเสียเลย ฟังค่ะ รู้เรื่องทุกอย่างแต่ไม่รู้จะพูดอะไร ดูเธอซึมไปนี่ ทุกครั้งเวลาเกิดอะไรขึ้น ดูเธอกระฉับกระเฉงกระปี้กระเป๋า แต่คืนนี้เหมือนเดินหลับในอย่างนั้นแหละ ก็เมื่อคืนนอนดึกนี่ขาเห็นอ้อยทิพย์ถูกเฆี่ยนยับไปทั้งตัว ไม่สบายใจเลย ถึงยังไงเราก็เป็นพี่น้องกัน คุณพ่อเฆี่ยนมาหนักเหลือเกิน หลับตาลงที่ไร มองเห็นเลือดแดงเถือกไปหมด กว่าจะม้อยหลับก็ตั้งชั่วโมงสองชั่วโมง พอเคลิ้มเคลิมพี่ก็ไปปลุก อ้อมใจแก้ อาองเงียบ ไม่โต้ตอบว่าอะไร คงตั้งหน้าตั้งตาเดินก้มหน้าหลบลมหนาวตอนใกล้รุ่ง ที่เพิ่มความหนาวเหน็บขึ้น จนเครื่องกันหนาวหนาเตอะ ไม่อาจจะให้ความอบอุ่นได้ ลมที่กรีดผิวเหมือนใบมีดโกน ชำแรกลงไปในผิวหนังยังไงอย่างนั้น อ้อมใจ เดินตามเงียบๆแต่ในห้วงนึกนั้นเตลิดไปถึงชาติเจ้าพญา นึกถึงเลือนล่างที่รอเหลา ลำแขนแข็งปานปอกเหล็ก ที่ตวัดลัดล่าง และลดจุมพิษอันซาบซ่าน เผาสายเลือดให้พล่านเดือด บังคับหัวใจเกือบหยุดเต้น ล่าง เหมือนลอยหลุดผลผืน มันเป็นรสอันแปลกใหม่ที่จู่โจมเข้ามาในชีวิต ชวนให้ใฝ่ฝันและอยากลิ้มลอง รสชาติอันแปลกใหม่นี้ได้รบกวนประสาทของเธออยู่ตลอดเวลา บังคับให้เปลือกตาให้หลับลงด้วยความยากเย็น ผมรักคุณ ผมรักอ้อมใจใจจะขาด เสียงอันกระหืดกระหอบของเขา ยังก้องอยู่ในหู การกอดจูบอย่างหลอนแรง และค่อนข้างตะกลุ่มตะกาม ยังเกาะแน่นอยู่ในความทรงจำล่างทางล่าง เหมือนมีอ้อมแขนชาติเจ้าพญาลัดลึง เขาจะพูดอย่างนี้กับอ้อยทิพย์หรือเปล่า เขาจะทำกับอ้อยทิพย์เหมือนกับที่ทำกับเราหรือเปล่าหนอ คำถามเหล่านี้ วนเวียนอยู่ในห้วงนึก นับแต่ได้ทราบข่าวอ้อยทิพย์หนีไปกับชาติเจ้าพญา หลงลมมัน เสือกตามมันไป ให้มันขยี้เล่น คำพูดของอาองค์ ผู้เป็นพี่สาวหมายความว่ายังไง หมายความว่า ชาติเจ้าพญาน่ะ รักกับอ้อยทิพย์อยู่ก่อนเช่นนั้นหรือ และไอ้ที่ว่าพวกพันกระเดือนฉายนั่นล่ะ ชาติได้ลักกระเดือนฉายด้วยกระนั้นหรือ อ้อมใจถามตัวเอง ด้วยความรู้สึกอึดอัดในใจในอก เหมือนมีไฟกองใหญ่เข้าไปสุมอยู่ เจ็บปวดและแสบหลอน ถ้าพบชาติเจ้าพระยา เราจะต้องถามดู แต่ถ้าคุณพ่อสั่งล่าตัวเขาด้วยล่ะ เธอจะทำยังไง หากบังเอิญเธอเป็นผู้ไปพบเขาเข้า และมีหน้าที่ต้องฆ่าเขาตามคำสั่งคุณพ่อ เธอบอก และถามตัวเองอยู่ในใจ วุ่นวาย จนเกือบจับต้นชนปลายไม่ถูกว่าอะไรเป็นอะไร แยกกันตามพวกนั้นดีกว่าจะได้เร็วขึ้น เธอไปตามพวกนายบ้าง พี่จะไปตามนายเชนกับนายตอน บอกเฉพาะหัวหน้าคนสำคัญสำคัญสักห้าหกคนนะ เสียงอาองบอก เธอรับคำไปแกนๆในจิตใจหวั่นไหวไปต่างๆนานา แยกทางกับพี่สาว โดยไม่พูดอะไรอีก แสงอาทิตย์ สาดจับขอบฟ้าที่มัวซัวด้วยเมฆสีคล้ำ ท้องฟ้าเบื้องตะวันออก จึงเหมือนกำมะหยี่สีช้ำๆไม่ผิดอะไรกับสีเลือดที่ละเลงบนสีดำ ภายในคฤหาสน์ ในเหนือที่อันกว้างใหญ่ ผู้คนกำลังเดินดุมไปยังห้องโถงใหญ่ ที่มักจะเปิดการชุมนุม เมื่อมีเรื่องสำคัญและลับ ทุกคนเร่งรีบจนไม่ทันจะได้สังเกตดูธรรมชาติอันชวนหม่นหมองใจ จะมีก็แต่อ้อมใจคนเดียว ที่บัดนี้ รู้สึกประหลาดประหลาด ทำให้เธอนึกเปรียบเทียบในใจ ว่าฝาลองไห้ น้ำตาเป็นสีเลือด จิตใจของเธอห่อเหี่ยว ก้าวเข้าไปในห้องเป็นคนสุดท้าย อะไรอย่างหนึ่ง ได้กระตุ้นให้เธอรู้สึก ว่าไม่อยากจะฟังข่าว หรือการพูดถึงชาติเจ้าพระยาเอาเสียเลย คุณพระ พอเธอก้าวเข้าไปในห้อง เสียงของผู้ให้กำเนิด ก็ประกาศก้องขึ้น กูถือว่าเป็นความผิดของพวกมึงทุกคน ลูกของกูผิดด้วย จึงเป็นหน้าที่ของทุกคนที่จะตามเอาตัวไอ้ชาติกับนางอ้อยทิพย์มาขังไว้ในห้องเก่า ให้มันอยู่ในสภาพเก่า มิเช่นนั้นพวกมึงทุกคนจะถูกลงโทษแทน พ่อเหลียงธงชัย กวาดสายตาอันเต็มไปด้วยประกายดุดัน ไปยังทุกใบหน้า คล้ายจะสำรวจดู ว่ามีหน้าไหนบ้าง ที่คัดค้าน หรือจะปลีกตัวไม่ขอเกี่ยวข้องบ้าง แต่ทุกคนทราบดีว่าการกระทำเช่นนั้นคือการฝังตัวเอง การปลีกตัวเองออกไป หรือการไม่ทำตามคำสั่ง มีผลเท่ากัน คือจะถูกจับตัวมาลงโทษ การอยู่เฉยๆอย่างคนขี้ขลาดตาขาว จะต้องสู้กับฝูงสุนัขพันธุ์อาเซลเชียน ตัวเท่าเสือลายพาดกลอน การพยายามหลบหนีก็คือการตกเป็นนักโทษประหารของจอมภูตหลาย ดังนั้น ทุกคนจึงเย็บปากตัวเอง กูให้เวลาพวกมึงหนึ่งวัน นับตั้งแต่บัดนี้ไปถึงพรุ่งนี้ เป็นเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นอกจากอีหนักลูกทรยศของกูแล้ว ไอ้ปิงไอ้วังไอ้ยมและไอ้น่าน พวกมึงก็จะต้องตามให้พบ และเอาตัวมาให้ได้ ถ้าเอาตัวมาไม่ได้ให้เอาศพมา พ่อเหลียงกระแทกกำปั้นลงบนโต๊ะดังปังใหญ่ ตะคอกถามว่า ทำได้ไหม ทำได้ครับทำได้ เสียงตอบ ดังแซ่แซดขึ้นเกือบจะพร้อมๆกัน จอมพูดหลายยิ้มอย่างเหี้ยม สั่ง พร้อมกันลุกขึ้นว่า ไอ้ชาติกระนังอ้อยทิพย์ให้อ้อมใจเป็นหัวหน้า ไอ้เชนเป็นผู้ช่วย ส่วนไอ้พวกสี่แควให้อาองค์เป็นผู้นำล่าตัว และไอ้ตอนคอยช่วย ไปได้ คนอื่นยืนนิ่งเหมือนถูกสาป อ้อมใจ รู้สึกเหมือนหัวใจหล่นวูบไปอยู่ปลายสุดของเท้า ความเงียบราวกระเป๋าสาก หูของเธอ เหมือนแว่วเสียงหวิวของหัวใจหลุดจากขั้ว สายแล้ว สายจนตะวันโด่งฟ้า แสงอาทิตย์สาดฝ่าเมฆหมอกคลายควันไฟที่ตลบกลบท้องฟ้า ทำให้ลดความทึบทึมลงไม่น้อย แต่ลมที่ยังคงโหมพัด ความเย็นเยือก ยังคงมีอยู่เกือบจะคลายคลึงในตอนเช้า ดูเหมือนรัศมีอันหลอนแรงของดวงอาทิตย์ จะไหลความหมายไปในคราวนี้เอง สหายสี่แคว อยู่พร้อมหน้าณที่อันซ่อนเหลนเหนือฝั่งน้ำเจ้าพระยา ที่กระแสทานไหลเชี่ยวกลาก พัดทุกสิ่งทุกอย่างไหลล่องละลิ้ว กลุ่มสวะกลุ่มใหญ่ หลุดเข้าไปในวงหนามจนหมุนขวางเป็นกงจักร ไกลออกไป กระแสหนามที่พัดมาบรรจบกัน ตีฟองกระทบแสงแดดบางๆ ที่ทะลุม่านเมฆเป็นประกายระยิบ บรรยากาศ เต็มไปด้วยความเงียบเหงา แต่ในวงสนทนาของสี่สหาย กำลังหลอนละอุ พวกมึงมันกับไอ้พวกขี้ขลาดตาขาว เห็นหมาเป็นเสือลายพาดกลอน ลงทุนโกหกตอแหลจะไปธุระโน่นจะไปธุระนี่ เดี๋ยวไพร่ไปสยบไอ้ชาติอ่อนวอนมันให้มาปรับความเข้าใจกับกู ทุย ทำเป็นคนไม่มีหัวใจ ไอ้ยม ใส่หน้ายักษ์ ไม่ใช่อย่างนั้นเว้ยยม มันไม่เกี่ยวกับเรื่องหัวใจหรือไม่มีหัวใจ มันเกี่ยวกับความเป็นอยู่ของเรามากกว่า ศึกด้านพ่อเลี้ยงน่ะหนักพออยู่แล้ว อย่าให้เราต้องรับศึกสองด้านเลย ปิงเอ่ยขึ้น บังคับเสียงให้ราบเรียบ มึงจะพูดดีกว่า เหม็นขี้ฟัน มึงพูดได้สิเพราะมึงไม่โดนกับตัวเอง ไม่เหมือนกู ไอ้ชาติมันกระทืบหัวใจกูเชียวละ กระทืบแล้วเหยียบหยามหนามหน้าทุกอย่าง มึงก็มีหน้ามาพูดกับกูว่าให้ปรับความเข้าใจกับไอ้ชาติ สารเลวพันนั้น ไอ้ยมตบาด มึงฟังกูก่อนสิไอ้ยม ปิงออด กูไม่ฟัง เจอหน้าเป็นกระทืบกันละ ไอ้ยมกระชากเสียง น่านกับบัง ที่นั่งก้มหน้านิ่งฟัง มองสบตากัน แล้วถอนหายใจลึก ขยี้ใบไม้ที่ถือหมุนเล่นทิ้ง ควักบุหรี่ออกมาจุดสูบพ่นควันขโมง ปิง ชำเลืองมาทางสองสหาย มองสบตาเป็นเชิงหาลือ ว่าจะทำอย่างไรดี ไอ้ยม มันไม่ยอมหลู่เรื่อง น่านเอ่ยขึ้นว่า เอาอย่างนี้ดีกว่า เมื่อมึงไม่ยอมพูดจากับไอ้ชาติ มึงจะทำยังไงต่อไป ไอ้ชาติเป็นพ่อมึงหรือ ไอ้ยมตะคอก แล้ว กูมีพ่อคนเดียว และตายโหงไปแล้ว เวลานี้เราก็พอจะรู้เขาว่าใครฆ่าพ่อของเรา น่านพูดอย่างใจเย็น อ๋อ มึงเชื่อลมปากไอ้ชาติ กูรู้แล้ว ยมอย่างแดง หัวเราะใส่หน้า และพูดอีกว่า มันบอกมึงว่าพ่อเหลียงธงชัยเป็นคนอยู่เบื้องหลังการฆ่าพ่อของมึงของกูใช่ไหมล่ะ เชื่อมันเข้าไปสิ นั่นแหละมันหาทางยืมมือให้เล่นงานไอ้พ่อเลี้ยง เพื่อมันจะได้เป็นใหญ่ที่ปากหนามโพละ โดนดักคอเข้าเช่นนั้น สามสหายถึงกับลังเลทันที มันมีทางจะเป็นไปได้ เพราะท่าทีของชาติเจ้าพญา ชวนให้สงสัยหลายประการ รวมถึงการแสดงออกบางอย่าง ส่อแสดงความเห็นแก่ตัวอยู่ไม่น้อย เรื่องเดือนฉายนั้นหนึ่งละ และเรื่องอ้อยทิพย์อีก ชาติทำตัวเหมือนจะเป็นผู้รับเหมา ปิ่งปลาการตระหนักเช่นนี้ จึงปิดปากเงียบ ไม่พูดถึงความเชื่อของเขา ที่ว่าพ่อเหลียงธงชัย เป็นผู้ฆ่าพ่อ ของชาวสี่แคว ซึ่งมีพ่อของเขารวมอยู่ด้วย พวกมึงมันฉลาดเกินมนุษย์ ฉลาดจนเห็นคนอื่นโง่เง่าจึงตกเป็นเหยื่อเพราะความทรนงผิดๆมึงเชื่อกูสิ กูนี่แหละไม่เชื่อว่าไอ้ชาติมันโง่อย่างเด็ดขาด มึงขืนไปยุ่งกับมันมึงตกเป็นเครื่องมือมันอย่างกูว่า ถ้าจริง กูยอมให้เอาตีนถีบหน้า แต่เรื่องเดือนฉายไอ้ชาติมันบอกว่ามันไม่รู้ มันสบถสาบานว่าไม่รู้เรื่องของมึงกับเดือนฉายจริงๆมันถึงจะมาปรับความเข้าใจกับมึงไงล่ะ น่านชี้แจง มันไม่รู้ยังไง มันไม่รู้ว่ามึงกับเดือนฉายรักกันนะสิ น่านตอบ แต่เดือนฉายรู้นี่ว่าว่ากูรัก แล้วมันก็รักกู ไอ้อย่างนั้นมึงต้องไปพูดกับเดือนฉายแล้วล่ะ เมื่อเดือนฉายไม่บอกไม่กล่าว กลับไปเป็นใจรักกับมัน เป็นมึงเป็นกูมั่งจะทำยังไง ควรจะโกรธฝ่ายชายหรือฝ่ายหญิง มึงตอบกูมาสักคำสิ ไอ้ยม ถึงกระอึ้งไป ถูกของไอ้น่าน เมื่อผู้หญิงเป็นใจไม่บอกความสัมพันธ์ซึ่งมีอยู่กับชายอื่น จะให้อีกฝ่ายหนึ่งตรัสรู้ได้ยังไง มันไม่เป็นธรรมเลยที่จะหลงโกรธฝ่ายชาย น่านได้ทีขี่แพะไล่ พูดขึ้นอีกว่า จริงไหมล่ะ มันก็เหมือนกูเหมือนมึง ดิ้นกระเสือกกระสนหากินไปวันๆมีอันใดที่มันพอจะยึดเป็นที่พึ่งได้ มันต้องยึดไว้ก่อน ยิ่งมีเศรษฐีนีมาลักไอ้มนุษย์แมงดา แมงสาบมันก็ต้องเกาะเข้าไว้ กูว่าจะไปโทษไอ้ชาติไม่ได้หรอก เป็นมึงเป็นกูอาจจะหลายกว่านี้ อาจทำหน้าที่สองอย่างไปเลย เป็นผัวแล้วเป็นแมงดา มันเป็นเหตุผลที่เย็บปากไอ้ยมให้เงียบเสียงได้ น่านนามเมืองจึงตบทายว่า เพราะงั้นกูว่ามึงกับไอ้ชาติควรจะพบปะพูดจากันก่อนที่จะทำวู่วามลงไป เดี๋ยวจะเสียใจภายหลัง นั่นสิ ไอ้ชาติก็ร่วมทุกข์ในบางขวางมาด้วยกัน แต่ก่อนล่อนชะไลมันก็ไม่เคยทำให้เราเดือดร้อน วันมาถึงก็ได้มันคอยช่วยเหลือ มีอะไรก็ควรจะพูดกันก่อน ไอ้พูดกันแล้วว่าจะคบหรือไม่คบกัน ค่อยตกลงใจกันทีหลัง มันถึงจะถูกเรื่อง หยวนหยวนหน้ายม ลองคุยกับไอ้ชาติมันหน่อย ไอ้วัง สนับสนุนน่านอีกคนหนึ่ง มันอยู่ที่ไหน ไอยมถามเสียงกระชาก ทุกคน มีใบหน้าแช่มชื่นขึ้น มองสบตากัน ปิงพยักหน้ากับน่าน เป็นเชิงให้พูดต่อ ไม่ใกล้ไม่ไกลหรอก ถ้ามึงตกลงกูจะไปตาม น่านพูดเสียงเรียบเช่นเคย ตกลง มึงไปตามมันมา ปิง ถอนหายใจโล่งอก พยักหน้ากับน่าน แล้วควักบุหรี่ออกมาจุดสูบ แล้วอ้อยทิพย์ล่ะ จะปล่อยทิ้งไว้คนเดียวหรือ น่านหันไปถามปิง ชื่อของอ้อยทิพย์ ทำให้ไอ้ปิงปาการหน้าเครียดขึ้นในฉับพลัน แต่ชั่ววูบเดียวเขาก็ฝืนสีหน้าให้เป็นปกติ ตอบว่า ไม่ได้สิต้องพามาด้วย เพื่อเกิดอะไรขึ้นในขณะพวกเราไม่อยู่ มันจะยุ่ง พามาด้วยกันแล้วกัน พูดกันต่อหน้าทุกคนนี่แหละ เพราะไม่ใช่เรื่องลึกลับอะไร อ้อยทิพย์กับเพื่อนกระเดือนฉายที่ไอ้ชาติมันไปช่วย ก็เพราะเดือนฉายเล่งเหลา มันพูดกับกูอย่างนั้น ไม่มีใครคัดค้าน น่าน จึงเดินดุมๆออกมาจากที่ซ่อน ตรงไปอย่างที่ชาติเจ้าพระยากับอ้อยทิพย์หลบซ่อน ตามที่นัดหมายกันหมาย มันเป็นการรอคอยที่ออกจะนานอักโข และค่อนข้างจะเต็มไปด้วยความอึดอัด เพราะอดหวาดระแวงไม่ได้ ว่าจะถูกตามล่าตัว ไม่ในวินาทีใดกับวินาทีหนึ่ง ทุกคนเชื่อว่า พ่อเหลียงจะต้องตีตาราง ค้นหาตัวอ้อยทิพย์ทุกกระเบียดนิ้ว ขบวนการล่าตัวก็จะพลิกแผ่นดินหาจนสุดความสามารถ ทั้งเชื่อแน่ด้วยว่าไม่เฉพาะแต่อ้อยทิพย์เท่านั้นที่ถูกล่าตัว แต่รวมหมดทุกคน หายใจโล่งอกไปตามๆกัน เมื่อเห็นไอ้น่าน แหวกสุมทุมพุ่มพลึก นำหน้ามายังกระท่อมหลางของชาวไร่ อันเป็นที่พำนักหลบซ่อนชั่วคราว ดีใจจริงๆยม ที่มึงอนุญาตให้กูมาพบ ชาติ ตรงเข้าบีบมือยมแรงๆยิ้มแย้ม และทักทายกับทุกคน พักให้หายเหนื่อยซะก่อน แล้วค่อยพูดกับกู ไอ้ยมกล่าว อย่างที่ใครๆไม่คาดฝัน บรรยากาศอันหลอนละอุ จนรู้สึกตะคลั่นตะคลอไปตามๆกัน เปลี่ยนเป็นแจ่มใส วิสาสะตลกขนองไปตามเรื่อง อ้อยทิพย์ ผู้ได้รับการเอาใจใส่ดูแลอย่างดีจากชาติเจ้าพระยา ก็พลอยแจ่มใสไปด้วย คนอย่างเราเราเคยทุกข์ยากเลือดตาแทบกระเด็นมาด้วยกัน ไม่น่าจะโกรธกันด้วยเรื่องเล็กๆน้อยๆเลย ชาติเจ้าพญา เป็นคนเอ่ยขึ้นด้วยเสียงอันแจ่มใส ท่าทางกระปี้กระเป๋า เบิกบานใจ ภายหลังที่ได้สนทนาวิสาสะกันนานเท่านาน แต่ว่า ยังไม่ทันมีใครจะพูดต่อ ต่างสะดุ้งไปตามๆกัน เมื่อมีเสียงผู้หญิงดังสอดขึ้นมาจากละเมาะไม้ เรื่องบุกเข้าไปขโมยตัวอ้อยทิพย์มาไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยแน่ ทุกคนทะลึ่งพรวดหันไปมอง ก็พบกับร่างของอาองค์ยืนจังก้า ปืนกระชับอยู่ในมือ นิ้วสอดอยู่ในโกงไกปืน เฮ้ย อย่าขยับ แม่ระเบิดสมองแยก เสียงลองขึ้นทางเบื้องหลังอีก หันขวับกลับไป ก็พบอ้อมใจยืนจังก้า ปืนกระชับอยู่ในมือเช่นเดียวกัน และในพริบตานั้นไอเชนไอตอน ตลอดถึงสมุนจำนวนนับสิบสิบ ก็โผล่ขึ้นยืนสั้นสอนเป็นตับ ทุกคนจึงแน่ใจว่า ตนถูกหลอมเสียแล้ว ถูกหลอมด้วยปืนและจำนวนคนเหนือกว่า หากใครกระดิกตัวเพียงนิดเดียว ร่างก็คงจะพรุนด้วยฤทธิ์กระสุน จบตอนที่สิบเจ็ดแล้วนะครับ โปรดติดตามรับฟังตอนต่อๆไปนะ ขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ